ไม่รอด FIVB สั่งแบนนักตบเซอร์เบีย FIVB ประกาศบทลงโทษแบนแนวรับเซอร์เบียที่ทำท่าตาตี่สองนัด พร้อมปรับเงินสหพันธ์ลูกยางเซอร์เบียด้วยเช่นกัน สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB ได้ประกาศลงโทษแบนซันยาดูเดวิส ตัวรับอิสระของทีมชาติเซอร์เบีย เป็นจำนวน สอง เกม ในการแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ วี เอ็น แอล หลังจากที่เธอทำท่าตาตี่ในเกมพบกับทีมชาติไทย แนวรับวัย ยี่สิบสาม ปี แสดงท่าดีใจที่ไม่เหมาะสม หลังจากได้แต้มในการแรลลี่กับทีมสาวไทย ในการแข่งขันเนชั่นลีก สัปดาห์ที่ สอง เกมที่ ห้า เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น จนได้รับการกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล จนกระทั่ง FIVB ได้พิจารณาถึงเหตุการณ์ดังกล่าว และได้ลงโทษแบนซันยาเป็นจำนวน สอง เกม คือในวันที่ แปด และ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่เซอร์เบียจะลงสนามพบกับเบลเยียมและแคนาดาตามลำดับ นอกจากนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเซอร์เบียยังถูกปรับเงินจำนวน สองหมื่น ฟรังก์สวิส หรือประมาณ เจ็ดแสน บาทไทย โดยทาง FIVB จะนำเงินค่าปรับนี้ไปบริจาคให้กับองค์กรการกุศลที่ดูแลอยู่ และจะทำไปแก้ไขปัญหาความประพฤติที่ไม่เหมาะสมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ